สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระราชสมภพ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมจักรยาดิศร สันตติวงศ์ เทเวศธรรมรงค์ สุบริบาล อภิคุณูปการ มหิตลาดุลเดช ภูมิพลนเรศวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์ บรมขัตติยราชกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตากรุณา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกอนันต์ อันเป็นคุณูปการยิ่งแก่ประสบกนิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เพื่อส่งเสริมและบำรุงสุขแก่ประสบกนิกรชาวไทย และยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทย โดยด้านการยุติธรรมได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดศาลยุติธรรมในจังหวัดต่างๆทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา และทรงรับเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์แห่งเนติบัณฑิตยสภาเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน พระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และมีพระราชปฏิสันถานซักถามทุกสุข รวมทั้งพระราชทานกำลังใจให้ต่อสู้ไปด้วยกัน ในส่วนของเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรปัญหาต่างๆ ที่ราษฎรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว พร้อมพระราชทานความช่วยเหลือตามที่ราษฎรกราบบังคมทูล และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือราษฎร โดยได้พระราชทานชื่อโครงการว่าชุมชนเข้มแข็งและร่มเย็น บ้านสันติสอง ตามพระราชดำริ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นประจำ พร้อมพระราชทานรางวัลแก่เยาวชนดีเด่น ได้ทรงเห็นความสำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนให้พัฒนาตนเอง สร้างสมประสบการณ์ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ และด้วยทรงสนพระราชหฤทัยด้านกีฬามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์จึงทรงส่งเสริมการพัฒนากีฬาให้ก้าวหน้าทัดเทียมประเทศเพื่อนบ้าน ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นักกีฬาไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท เพื่อพระราชทานกำลังใจในการนำความสำเร็จและเกียรติยศมาสู่ตนเองและประเทศชาติ นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปั่นจักรยานในงานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทรงปั่นจักรยานในงานปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในการร่วมออกกำลังกาย ทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปลูกฝังให้ประชาชนรักการออกกำลังกาย และเสริมสร้างความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ โดยพระราชหฤทัยที่ตั้งมั่น มีความรอบคอบและรับผิดชอบจนสำเร็จผลเป็นอย่างดีเสมอ พระราชกรณียกิจที่ได้ประมวลมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระราชกรณียกิจอันหลากหลาย ซึ่งเป็นแบบอย่างพระจริยวัตรที่ดีงาม ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน และก่อให้เกิดการพัฒนาประเทศชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืน